ตอนนี้เจ้าที่นะฮะตรวจพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังทยอยกันกลับนะครับ ก็ เจ้าที่ป่าไม้เจ้าที่ปทอนะฮะแล้วก็ตำรวจท้องที่นะฮะ มาวันนี้นะฮะ กระจายกันกลับแล้วฮะ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ตกใจที่มันระเบิดนะฮะ โอ้ อะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โหยางระเบิดฮะทุกคน รถยางระเบิดครับเกิดอะไรขึ้นครับที่นี่ฮะ
น้ำยาแอร์ระเบิดครับผมยางไม่รั่วครับ น้ำยาแอร์ยางไม่รั่วครับ ร้อนมาก
โอ้โห ตกใจตกใจฮะ รถทะเบียนอะไร 09776 ครับผม ระเบิดอยู่ตรงหน้า ศาลเจ้าแม่โสระพีฮะ
ยางรั่ว
ฮะ นะ
ยาแอร์ไหมไปก่อนยางรั่วนะครับ
เราก็ไปไม่เป็นเหมือนกันฮะตอนนี้ <laughs> ตกใจพี่
แล้วนั้นมันมีน้ำอะไรข้างล่าง
โอ้เอา เจ้าที่กำลังจะขึ้นรถกลับนะฮะปรากฏว่าตุ้มนะจู้ลงมาเลย
นะครับผม โอ้เมื่อกี้นี้ผมอยู่ใกล้ๆเลยครับ
โอ้ ไปไม่เป็นเลย
คิดว่ายางแตกนะ
โอ้โอ้โอ้นะ เป็นยางท่อแอร์ระเบิดนะฮะ นะหลายคนก็ตกใจกันเอาแล้ว เอาแล้วฮะทีนี้ฮะ
ภาพที่คนที่วิ่งหนีก็ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมไม่เคยเห็นไม่เห็น
ฮะ
ภาพเมื่อกี้มันดังมากดังมากไปถึงเลยค่ะ
พังเลยครับตกใจ
มีคนด้วยพี่มานาวิ่งใหญ่เลยนะคะ
ตกใจฮะตกใจ คิดว่า ยางระเบิด
มีกลิ่นเหม็นด้วยมีกลิ่นเหม็นด้วย มีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ
เอาละครับ
ตำรวจปตทนะคะยางระเบิด
ลุงมานาครับพอรู้สาเหตุไหม
เขาว่าท่อแอร์ระเบิด
ท่อแอร์ระเบิด
ใช่ที่แรกเราคิดว่าเป็นยางระเบิด
ครับผม
กระโดดตัวลอยเลยเห็นคุณมานาที่รถปตทนะคะรถตำรวจปตทค่ะ
ฮะ
ครับผม
คิดว่าท่อเหรอท่อคิดว่าท่อยางระเบิด
ที่แรกผมก็คิดว่ายางระเบิดนะครับ
ตกใจหมดเลย
โอ้ควันออกบุ๊บเลยนะครับเมื่อกี้ ทะเบียนรถอะไรก็ไปแคปดูนะครับผมแล้วค่อยย้อนดูนะเดี๋ยวผมจะอัพคลิปให้ดูนะครับว่า
ฮะ
เมื่อกี้มีความรู้สึกยังไงคะ
โอ้ตกใจครับ
เพราะหน้าคุณมานาบ่งบอกเลยซีดมาก
เล่นไปไกลก็มู่ไปแล้ว
แล้วเห็น
ตุ้ม
นี่
มาเลยเราก็ช่วย
นั่งตรงนู้นเห็นคุณ
ควันขึ้นแล้วพี่ก็วิ่งออกไป
ใช่
อ้วนอ้วนนะแต่ลอย
นั่นแหละวิ่งไปไม่เป็นเลย เจ้าที่เขาลงมาดูกันเมื่อกี้ฮะ
แล้วรู้
พอทุกคนตั้งสติได้ก็ลงมาดู
คิดไหมว่าชีวิตจะรอดมาได้
อ๋อก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันทีแรกก็เราก็ตะลึงอยู่แต่ว่า
ใช่ไหมคิดว่าระเบิดก็ตายอยู่แล้ว
พอ สติมาปุ๊บเราวิ่งเลย
เห็นแล้วตัวลอยก่อนใครเลย ตัวแต่ตัวก็อ้วนนะแต่รู้สึกมันจะวิ่งมันจะลอยเหินไปเลยคนเดียวโอ้โหอันนี้คุณมานานะตะกี้นี่เรา
ใช่ใช่
แต่ถ่ายคลิปไม่ทันนะคะ
ก็วิ่งหน่อยนึงครับเพราะว่าตกใจนะเราตั้งหลักก่อนอาศัยว่าตั้งหลักก่อนนะฮะ อ่ะ ครับมาระเบิดอยู่ตรงหน้า พระพุทธชินราชนะครับนะ ตกใจ
แม่
ทุกคนก็โจทย์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้นะฮะ
แม่สวดมนต์แล้วแม่สวดแล้วมาโดดไม่เคเลย โอ้โห สง
สัยปู่จัดหนักให้ฮะ
ใจเหมือนแม่คำใสเนี่ย สวดมนต์จบออกมาสองเช็ดตัวด้วยนะคะ
ครับผม ฮะ
ผมได้ข่าวว่าคุณโดดก่อนเพื่อนเลยเมื่อกี้
อ๋อโดดตั้งหลักครับผม
เดี๋ยวพี่มนาเป็นอะไรเมื่อกี้เนี่ย
โดดตั้งหลักครับผม
เมื่อกี้ หลังจากได้ยินเสียงระเบิดคุณโดดก่อนเพื่อน
ใช่ครับ
คุณไม่ได้ห่วงเพื่อนเลยคุณโดดแล้วถีบผมเข้าไปด้วยนะ
เข้าใจไหมเข้าใจด้วย แม่ร้อนใจแล้วแม่สวดมนต์ สวดมนต์เลยแม่โสระพีปิดแอร์เลย
นั่นแหละฮะ
คุณมานาโดดแบบไม่คิดชีวิตเลย
ครับโดดก่อนครับผมเอาไว้ก่อน
ไปทำไมไม่ตายกับเพื่อนนะ
ไอเราแค่ นิดเดียว
ไล่ออกเลย
อ๋อไม่คิด
พี่มานาเล่นโดดเลยนะฮะแม่คำใสโดดก่อนเพื่อนเลยแล้วก็แอดน้อยคิดนะฮะเมื่อกี้
โดดทำไมไม่อยู่กับเพื่อนเหรอ
ผมออกเลยครับ
นี่คุณหมอบใช่ไหมเมื่อกี้
โดดตั้งหลักโดดตั้งหลัก
ตัวเนาะ
โดดตั้งหลัก
พี่เห็นไหมว่าน้องอยู่ข้างหลัง
นั่นสิไม่คิดว่ามันจะระเบิดนะ
คุณพูดคำ
อยู่ๆมันระเบิดเราก็ตกใจอ่ะ มันเป็นสัญชาตญาณอยู่แล้ว
หลังจาก ชุดเล็กนี่มาเก็บข้อมูลเสร็จแล้วเขาจะกลับไปที่สภ.กกตูมแล้วเขาจะกลับมาใหม่ อีกสักพักใช่ไหม
เราจะรู้กันวันนี้
ใช่
ใหญ่คือเยอะกว่านี้
เราไม่มีสติตอนนี้เห็นว่ามันตกใจก็โดดเลย ไปเราไปส่งเจ้าที่กันทุกคน เอาละครับ เจ้าที่ก็หลังจากเสร็จธุระวัดพื้นที่ในบริเวณนี้นะว่ามีกี่งานนะครับ มีเท่าไหร่นะครับ หลังจากวัดพื้นที่เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับนะฮะ ทั้ง ปทอ. แล้วก็ป่าไม้ แล้วก็ตำรวจท้องที่นะฮะ
เป็นไงหัวใจตกจะตก
โอ้ ตกใจมากฮะ
รู้เห็นคุณนานานี่ลอยมาเลยอะ ขนาดตัวอ้วนนะลอยมาเลย เห็น อุ๊ย
ใช่
คุณมานาลอยมาเลยว่ะ
ไวมาก
นี่ตะกี้หน้าซีดมากเลยคุณมานา
มันเป็นสัญชาตญาณของคนนะ
ตกใจมากเลยใช่ไหมคะ
ก็
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ก็ต้องโดดก่อนนะฮะ
กระโดดก่อนเนาะ กลัวเป็นระเบิดถูกไหม
นั่นแหละนะครับ เอาละครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นตำรวจท้องที่นะฮะ จอด อันนี้น่าจะไปคันสุดท้ายนะ เมื่อกี้ ปทอ. ไปก่อน แล้วก็อันนี้ตำรวจท้อง แล้วก็ป่าไม้นะ แล้วก็อันนี้ตำรวจท้องที่นะ นะฮะ ตอนนี้ก็ตำรวจท้องที่ฮะ มานะฮะ ฮะ จัดแล้วฮะวันนี้ รถสตาร์ทอยู่ดีๆ อ่ะ ปื้อ ใครไม่ตกใจใช่ไหมทุกคน ฮะ ฮะ เป็นแอดก็ตกใจนะครับ เราก็ต้องตั้งหลักก่อนนะ เพื่อนฝูงเอาไว้ก่อน <laughs> เอาหลักไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าไม่รู้เป็นยังไงเนาะ หลายคนก็โจษจันนะถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าเกิดจากอะไร รถก็ยังสภาพใหม่ๆ อยู่ อยู่ๆ มาระเบิด ฮะ
ไม่ใช่มันไปจิ้มล้อเขาบ่
เออ <laughs> ที่แรกคิดว่ายางรั่ว ตู้
สรุปแล้วอะไรรั่ว
กำลังยูทูบเบอร์กำลังรุมกันสัมภาษณ์เจ้าที่อยู่นะฮะ กำลังจะขึ้นรถ เออ ท่อแอร์รั่ว ท่อแอร์ระเบิด ท่อแอร์รถยนต์ระเบิด
ท่อแอร์รั่ว
ปื้อเลย ทีนี้วงกระเจิงเลย รถยางรั่ว โอ้ รถท่อแอร์รั่วนะฮะ อ่ะ อันนี้คือบรรยากาศวันนี้ครับทุกคน สดๆ ร้อนๆ นะครับ นะฮะ มาตั้งหลักก่อนนะฮะ ไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่มันก็เกิดแล้วฮะ นะ ตรงรถเข้ามาจอดตรงหน้าศาลเจ้าแม่โสระพีนะฮะ นะ จอดรถดีๆ นะฮะ อยู่ๆ ก็ปื้อออกมานะฮะ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ